ในเรื่องของการเป็นอาเซียนต้องยอมรับนะครับว่าแม้เราจะเป็น เอ อี ซี กันแล้ว แต่ต้องมองไปรุ่นลูกหลาน ซึ่งเตรียมความพร้อมลดช่องว่างของด้านความรู้ความเข้าใจและต่อยอดได้ เอกชนหลายแห่งเห็นความสำคัญในการเตรียมคนรุ่นใหม่เข้าสู่สนาม เอ อี ซี หรืออาเซียนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยทำให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างทางด้านของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย รวมถึงมูลนิธิครอบครัวข่าว และบริษัท Kingsmen นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือห้องคอมพิวเตอร์จำนวน สิบ เครื่อง พร้อมติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตใช้งานได้ด้วยนะครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านใหม่ถาวร ซึ่งมูลนิธิครอบครัวข่าวนำโดยนายบริสุทธิ์บุรณะสำริดผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่อง สาม ในฐานะเลขานุการครอบครัวข่าว และนายประภาสทองสุข ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย และผู้บริหารบริษัท Kingsmen ซี เอ็ม ที ไอ จำกัดมหาชน ทั้งหมดที่เป็นภาคเอกชนร่วมกันนะครับ โดยจัดตั้งโครงการศูนย์เรียนรู้คอมพิวเตอร์และห้องสมุดชุมชน มอบคอมพิวเตอร์และห้องสมุดให้กับ สาม โรงเรียนในพื้นที่เขตการศึกษาประถมศึกษาหนึ่งจังหวัดสระแก้วครับ ก็ได้แก่โรงเรียนบ้านใหม่ถาวร โรงเรียนบ้านคลองนางาม และโรงเรียนโรงเรียนบ้านห้วย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ และที่สำคัญครับท่านผู้ชมโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ตรงบริเวณจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีพื้นที่ชายแดนติดกับกัมพูชาด้วยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าเด็กในปัจจุบันรวมถึงในอนาคตที่จะเติบโตอีกใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสาม ปีนั้น เรื่องของการเข้าถึงข่าวสารข้อมูล และลดความเหลื่อมล้ำเรื่องของข่าวสารข้อมูลทางด้านโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับคนรุ่นใหม่ จึงถือว่าเป็นประเด็นสำคัญ และยังตอบโจทย์กับนโยบาย digital economy ของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับ นอกจากนี้ก็มีการนำอุปกรณ์กีฬาสื่อการเรียนการสอน มอบให้กับน้องๆทั้ง สาม โรงเรียน มีบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือว่า CPF นำอาหารกลางวันไปเลี้ยงน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ นี่แหละครับคือความจำเป็นและสำคัญของเอกชนที่จะทำให้น้องๆรุ่นใหม่ติดปีกทางด้านความรู้ความเข้าใจเทคโนโลยีเพื่อเตรียมตัวสู่ทุนเศรษฐกิจใหม่ในอนาคตนั่นเองครับ